สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาอัปเดตรถเข้าใหม่ในปัจจุบันนะครับวันนี้ก็วันที่ 4 นะครับ เดือน นะฮะเมษา 2567 นะครับผมนะฮะท่านใดที่หารถใช้ในช่วงสงกรานต์อยากได้รถในช่วงสงกรานต์ก็สอบถามมาได้นะครับผมก็พอมีอยู่บ้างนะครับผมนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับมาดูนะครับเราเริ่มแต่คันแรกก็จะเป็นรถบรรทุกวัวนะครับนะฮะรถพ่อค้าภายนอกสีสันไม่สวยนะครับบุบบิบนะฮะแต่ได้เครื่องดีมากแล้วก็ตัวได้พวงมาลัย power แท้จากโรงงานนะฮะแต่เรารอยบุบบิบนะฮะ เยอะนิดนึง นะสีสันไม่สวยนะครับซีดแตกลายงานนะครับนะแต่แชสซีสวยแล้วก็ ห้องเครื่องสวยนะครับเครื่องดีเกียร์ดีพวงมาลัย power ใช้งานได้ปกติคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 59,000 บาทนะฮะภาษีไม่ขาดด้วยนะครับ ภาษี 68 นะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นรถเข้าใหม่เป็น Tiger Sport Cruiser นะครับนะฮะเพิ่งได้มาเมื่อวานเป็นรถพี่ตำรวจเดี๋ยวล้างชงวันนี้นะครับแล้วดูรายละเอียดอะไรที่จะต้องมีการ เก็บบ้างตัวนี้ก็จะเป็นตัว Auto 4นะครับผมเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ 4 wheel นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมเครื่องยนต์ได้ 3.0 นะครับนะแรงม้าเยอะๆนิดนึงนะครับสำหรับตัวออโต้นะครับ นะยางดีนะฮะส่วนกันชนก็จะมีตำหนินิดนึงนะฮะเรามาดูก่อนว่าเราจะเก็บอะไรได้บ้างนะครับสำหรับคันนี้ นะแต่รถบางมากนะฮะ คันนี้ก็ ถ้าเก็บรายละเอียดแล้วนะครับผมนะฮะก็จะอยู่ที่ราคา 229,000 นะครับผมนะฮะเก็บรายละเอียดแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ 229,000 กันชนท้ายก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับขัดสีนะฮะ เก็บล้างทำความสะอาดนะครับคันนี้นะฮะ แล้วก็ฟรีจัดส่ง200 กิโลเมตรฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ด้วยนะครับอยู่ที่ราคา 229,000 บาทนะครับนะฮะ มาดูคันนี้คันนี้ก็เป็นรถที่ปรับราคาลงอยู่ที่ 169,000 บาทนะ ถ้ายังไม่ขายสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาไปเก็บรายละเอียด กันชนแล้วก็ฝากระโปรงฝาท้ายนะครับนะฮะ คันนี้ไม่ได้เปลี่ยนของเหลวนะครับราคา 169,000 นี่คือลูกค้าต้องมารับเอง เอาไปเปลี่ยนของเหลวเอง 4 wheel ใช้งานได้ปกติดียางหลังก็เป็น AT ทั้งหน้าหลังแล้วนะครับผมนะฮะ 169,000 บาท นะฮะแล้วส่วนคันนี้นะครับก็ ช่างเพิ่งจะว่างนะครับรถคันนี้เข้ามานะเกือบอาทิตย์แล้วรอช่างเอาไปเก็บรายละเอียดสีเลยไม่ได้รีวิวอย่างละเอียดนะครับผมนะฮะ ก็จะรอลูกค้ารอพี่นะฮะแก วันนี้แกจะมาเอารถนะฮะ เอาไปเก็บงานนะครับผมก็ติดไว้ว่าตำแหน่งไหนบ้างนะฮะเนี่ยแต่เป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันนะฮะคันนี้ก็จะ ได้เก็บกันชนหน้าคิ้วล้อนะคิ้วล้อมันริ้วรอยเยอะนิดนึงนะฮะแล้วก็ขัดสีทั้งคันนะฮะคันนี้เป็นตัวพิเศษนะฮะ Exclusive ปี 2007 นะครับนะฮะเป็น Exclusive นะฮะ ความแตกต่างก็จะค่อนข้างแตกต่างจากรถเดิมแล้วก็ มันจะได้สีเป็นคิ้วแบบนี้นะครับผมซึ่งนะฮะตัวธรรมดาจะไม่ใช่แบบนี้นะครับผมนะฮะตัวนี้ก็จะได้ Prerunner ตัวสูงได้เบาะหนังนะฮะเป็นรุ่นพิเศษนะฮะเป็นรุ่นพิเศษที่น่า ซื้อน่าครอบครองน่าสะสมนะฮะ นะก็อยู่ที่ราคาคันนี้เก็บงานรายละเอียดเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณ 219,000 นะครับนะฮะ คันนี้นะครับผมนะฮะรถสวยนะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นนะฮะ Vigo Prerunner Smart Cab ปี 2010 นะครับคันนี้ก็จะอยู่ เป็น 2.5 VN Turbo นะครับแรงม้าเยอะนิดนึงก็อยู่ที่144 แรงม้าก็คือแรงที่สุดในเครื่อง 2.5 ว่างั้นนะครับผมนะฮะถ้าเป็นสเปคจากโรงงานก็ตัวนี้ก็จะได้แรงม้าที่สูงที่สุดนะฮะลองลงจากตัว 3.0 นะฮะ 3.0 มันจะอยู่ที่ 163 แรงม้านะครับคันนี้ก็อยู่ที่ 144 แรงม้าเหยียบเป็นมานะครับผมนะฮะ สีสันก็โอเคนะครับสีสันได้นะครับผมนะสีสันสวยยางดี4เส้นนะครับผมบันไดข้างมีครบนะฮะพร้อมๆใช้งานหารถ ใช้งานสงกรานต์นะฮะอยากออกรถช่วงสงกรานต์ก็มาดูคันนี้ได้นะครับที่กำลังมองหาอยู่นะครับนะฮะก็ใกล้จะถึงปีใหม่ไทยแล้วนะครับก็คือวันที่ 13 นั่นเองนะฮะคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 259,000 บาทนะฮะ 259,000 บาทนี่ก็ติดเพิ่มให้นะครับฟิล์มก็จัดการเปลี่ยนให้หมดแล้วเหลือแค่จะมาทำความสะอาดในส่วนคราบน้ำนิดหน่อยนะครับมันเลยทำให้กระจกไม่ค่อยใสนะครับ แม็กเดิมๆครบทุกอันนะฮะก็ 259,000 บาทนะครับผม นะฮะแล้วก็มาดูคันที่มาใหม่เมื่อวานเหมือนกันนะครับอันนี้หลักหมื่นนะครับขอชงทำความสะอาดก่อนนะฮะว่า มันจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวผมไปหาซื้อไฟท้าย แตกนะฮะนี่คือสีเดิมโรงงานนะฮะแต่ริ้วรอยเยอะมากเดี๋ยวผมลอง ปัดเงาขัดยาดูก่อนนะครับผมมันจะพอได้ไหมคันนี้อาจจะไม่ได้ชงสวยนะครับนะฮะไม่ได้ชงสวยก็คือเอาให้ ดูดีพอใช้งานได้นะครับนะฮะยางหลังจะสวยมากนะฮะแต่ยางหน้า พอใช้ได้นี่ยางหลังยางใหม่นะครับ ยางหน้าก็พอใช้งานได้ดอกยางก็ยังเหลือยังนิ่มอยู่นะครับ นะฮะไม่ถึงแสนนะฮะคันนี้ นะฮะนี่ครับ เดี๋ยวผมจับปัดเงานะฮะก็มีตำหนิหูกระจกนิดนึงน่าจะหักเพราะรถนะฮะแกซื้อมาแกก็ นะฮะเอาไปใช้งานวิ่งทุ่งนานะครับนะไม่ค่อยได้วิ่งเข้าเมืองก็คือวิ่งใช้งานซื้อมาใช้งานนะฮะไปไล่ไปนานะฮะเดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดก่อนคัสซีดีนะฮะเครื่อง ดีภายในก็ เดี๋ยวเราทำความสะอาดเนี่ยยกเบาะยกอะไรออกมันก็เลยดูยังไม่ได้นะครับนะมันไม่น่าดูเลยรถเข้าไร่เข้าสวนนะครับผมนะฮะคันนี้ก็สนใจก็อยู่ที่ราคา 89,000 บาทนะครับฟังไม่ผิด 89,000 บาทเป็นเครื่องคอมมะเร็วนะครับคันนี้ก็อยู่ที่ปี น่าจะประมาณปี 2548 นะฮะเหลือปี 2005 นั่นเองนะครับเป็นตัวกระจกไฟฟ้านะครับผมนะฮะสนใจ 89,000 บาทนะครับผมนะฮะสนใจคันไหนติดต่อสอบถามผมมาได้นะครับที่เบอร์ 0982744279 นะครับ เบอร์ 0982744279 นะครับนะฮะ ID Line 0944754441 นะครับย้ำว่าคือ ID Line นะครับ ส่วนนะครับท่านใดที่ฟังไม่ทันนะครับผมมีด้านล่างดูด้านล่างนะครับก็จะมีเป็นเบอร์โทรแล้วก็เป็น ID Line ให้ด้วยนะครับผมนะฮะ ก็อยู่ด้านล่างดูได้เลยนะครับ นะฮะไม่ต้องฟังตรงเบอร์โทรตอนผมบอกก็ได้นะครับพอด้านล่างผมจะลงไว้ให้อยู่นะครับ นะใต้คลิปนะฮะก็อยู่ในคลิปแหละนะครับแต่อยู่ด้านล่างนะครับก็มีทั้ง ID Line และเบอร์โทรนะครับส่วนท่านไหนที่สนใจอยากจะดูรถนะครับรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่า รถคันนี้มีติดนัดติดจองหรือยังนะครับถ้าไม่มีติดนัดติดจองก็ผมก็จะนัดให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมนะฮะเราไม่รับนัดข้ามวันนะครับแล้วก็นะฮะนัดแล้วขอให้มาจริงนะครับ นะฮะจบไม่จบไม่เป็นไรนะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ